ธงคำตอบเนติบัณฑิตข้อ 9 สมัยที่ 67 ข้อนี้เป็นเรื่องการค้าระหว่างประเทศธงคำตอบบริษัทเรือไทยจำกัดเป็นผู้รับขนของทางทะเล กับบริษัทกุ้งไทยจำกัดผู้ส่งของ จึงเป็นผู้ขนส่งตามพระราชบัญญัติการรับขนของทะเลพ.ศ. 2534 มาตรา 3 เมื่อสินค้าที่รับขนไปถึงปลายทางล่าช้ากว่ากำหนดผู้ขนส่งจึงต้องรับผิดในความเสียหายอันเกิดจากการส่งมอบชักช้าแม้เหตุการณ์ส่งมอบชักช้าจะได้เกิดขึ้นในช่วงที่ ได้มอบหมายให้ผู้ขนส่งอื่นทำการขนส่ง สินค้าที่ตนรับขนตามมาตรา 39 วรรค 1 ประกอบกับมาตรา 43 บริษัทชิปจำกัดได้รับมอบหมาย จากผู้ขนส่งให้ทำการขนส่ง ตามสัญญาขนของทางทะเลจึงเป็นผู้ขนส่งอื่นตามพระราชบัญญัติการรับขนของทางทะเลพ.ศ. 2534 มาตรา 3 เมื่อเหตุแห่งการส่งมอบสินค้าชักช้าเกิดขึ้นอยู่ในช่วงผู้ขนส่งอื่นได้รับมอบหมายผู้ขนส่งอื่นจึงต้องรับผิดในความเสียหายอันเกิดจากการส่งมอบชักช้านั้นตามมาตรา 39 วรรค 1 วรรค 1 ประกอบกับมาตรา 44 เมื่อผู้ขนส่งและผู้ขนส่งอื่นต้องรับผิดในกรณีความเสียหายเดียวกันเช่นนี้บริษัทเรือไทยผู้ขนส่ง และบริษัทชิปจำกัดผู้ขนส่งอื่นต้องรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมกัน ตามมาตรา 45 บริษัทกุ้งไทยผู้ส่งของเป็นผู้ทำสัญญาขนของทางทะเลกับบริษัทเรือไทยจำกัด ผู้ขนส่งเป็นคู่สัญญาจึงมีสิทธิฟ้องเรียกค่าเสียหายอันเป็น ผลจากการส่งมอบชักช้า ผู้ขนส่ง และผู้ขนส่งอื่นต้องรับผิดเพื่อความเสียหาย นั้นตามพระราชบัญญัติการรับขนของทางทะเลมาตราพ.ศ. 2534 มาตรา 33 ประกอบกับมาตรา 39 วรรค 1 การส่งมอบสินค้าล่าช้ากว่ากำหนดทำให้สินค้าเสื่อมคุณภาพเป็นกรณีผู้ขนส่งต้องรับผิดทั้งในกรณีสินค้าขนส่งเสียหายและในกรณีส่งมอบชักช้าโดยมีหน่วยการขนส่งเดียวกันเป็นมูลแห่งความรับผิดซึ่งพระราชบัญญัติการรับขนของทางทะเลมาตราพ.ศ. 2534 มาตรา 58 วรรค 4 ให้จำกัดความรับผิดของผู้ขนส่งไว้ไม่เกินจำนวน ที่กำหนดในกรณีขนส่ง เสียหายตามมาตรา 58 วรรค 1 กล่าวคือ 10,000 บาท ต่อ 1 หน่วยการขนส่ง สินค้าอาหารกุ้งบรรจุในถุงจำนวน 2,000 ถุงเท่ากับ 2,000 หน่วยการขนส่งซึ่งผู้ขนส่งสามารถจำกัดความรับผิดไม่เกิน2 ล้านบาทค่าเสียหาย 200,000 บาท จึงอยู่ใน วงเงินจำกัดความรับผิดของผู้ขนส่งอีกทั้งไม่เกินราคาที่เสียหายบริษัทเรือไทย ผู้ขนส่งและบริษัทชิป จำกัดผู้ขนส่งอื่น ต้องร่วมรับผิดค่าเสียหายต่อบริษัทกุ้งไทยจำกัดเป็นจำนวนเงิน 200,000 บาท